ความคิดเนี่ยมันก็จะลากเราไปอดีตไปอนาคตเนาะเห็นไหม ปรุงแต่งไปต่างๆนานาเป็นโน่นเป็นนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นการมีสติ ให้มีกำลังอยู่ในลมแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปกำจัด สภาวะต่างๆนานา เรียกว่าหลวงตาเคยพูดว่า reset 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 รู้จัก reset ไหม ให้ว่างออกจากข้อมูลเป็นเครื่องเปล่า หรือเรียกว่าสุญญตาหรืออนัตตานั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยข้อมูลขยะหรือเรียกว่าสัญญา เพราะงั้นธรรมะพระพุทธเจ้า พระองค์ถึงบอกว่าธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แค่เห็นก็สักแต่ว่าเห็นแค่รู้ก็สักแต่ว่ารู้ ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินทำยังไงจะทำได้อย่างนั้นก็คือไม่ต้องคิดปรุงแต่งไง ถ้าคิดปรุงแต่งเนี่ยมันอดไม่ได้หรอกมันก็ไหลไป ความคิดนี่แหละลากไปจูงไปนะ ลากไปตรงนั้นตรงนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ เนี่ย ส่วนเวทนาเนี่ยมีแต่ความพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆเรียกว่าเวทนา หรือในภาษาเรียกว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาหรือไม่สุขไม่ทุกข์ก็เรียกว่าเวทนา เห็นไหม แค่เรามีสติในลมหายใจเราก็จะเหลือไปเห็นทั้งความคิดทั้งเวทนาเพราะฉะนั้น สติปัฏฐานสี่หรืออะไรต่างๆก็รวมอยู่ที่อานาปานสติเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้มีสติ สติสตินี่แก่นแท้คือสตินะ